ทุนทุกนทุน่นี้กทาท่านทกท่านทกท่นทก่นทุกท่นทันทุก่นทุท่นท่านทันทันดีกนทา,น,า,น,าน่านทุนุกท่านานทุกทุกทานทานทุกาุ่าน่านทน่าทุานต่านเช้า่านท่านานาน่านทุาาา่านนน เขาขยันสีห้าน,นะครับใช่แต่และฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันบางถ้าช่วงหน้าหนาวหน่อยก็อาจจะช้าหน่อยกับหกโมงอ๋อเพราะฉะนั้นอ่ะชนีตื่นเช้าอ่าใช่คนขยันเก็ขยัน,ขย,นขยันตามต้องตื่นเช้าด้วยโอ้โหจย์แล้วนี่อะไรบ้างครับเนี่ยอุปกรณ์ที่จะเตรียมเข้าป่าวันนี้แต่ว่าอย่างแรกเลยว่านฉายต้องมีกล้องสองทางไกลอเอาไว้ดูชนีจะได้เห็นชัดๆแต่ริงจริง สองแบบนั้นก็ได้ด้านกับด้านกับด้านมีกล้องครับขอบคุณครับอาจารย์แลวอันนี้ก็ถุงกันท่าแล้ววันนี้อาจารย์จะเอาเครื่องอัดเสียงไปอัดเสียงชนีในป่าคืออันนี้เราสั่งทําพิเศษสําหรับป่าเขตร้อนเพราะว่ามันจะได้กันฝนด้วยจริงๆผมก็เป็นมิวสิกโปรดิวเซอร์มานานไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเวลาเราเข้าป่าแล้วเราจะเอาไปติดให้ดูอะไรนี่อาจารย์ครับอาจารย์ไปสองฉนีเหมือนอาจารย์จะไปลบนะครับเนี่ยมีมีดดาบ้วยใช่ใช่ อันนี้คือเอาไว้คุณหลุมเอาไว้คุณหลุมเวลาเข้าห้องน้ำจริงเหรอเราจะต้องทําอย่างนั้นกันด้วยเหรอครับใช่เขาหรือยังไงยังเลยครับเออก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยืมอาจารย์กล้าขุดเพื่อค่าอื่นไม่ให้ยืมมาไปขุดเองไม่จริงจริงมีมีดไว้ก็จะรู้สึกอุ่นใจ แล้วบางทีเราเจอทางลกๆเราก็เลมทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อแบบเหมือนเอาไว้ตัดกิ่งไม้นั่นหรืวาความทางเราใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเกิดพิธีกรมันพูดจาไม่น่าฟังก็ใช่ใช่ใช่ก็ตัดผมมันซะผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปใส่เตรียมตัวอุปกรณ์ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพิท่าขาจะเข้าเท้านะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปซองชนีกันดีกว่า คุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูชนีแล้วนะครับประมาณ5กิโลฮะร้อเมตรประมาณ2กิโลไม่ไกลใช่ไหมไม่ไกลจากจุดที่เรานอนกันเมื่อคืนนะครับเดินแป๊บเดียวคุยกับจ่าไปเรื่อยๆก็น่าจะได้เข้าไปในโซนของชนีแล้วใช่ไหมครับนี่แถวนี้ก็โซนครอบครัวชนีนะแต่ว่าไม่ใช่ครอบครัวที่เราจะตามอันนี้เป็นครอบครัวเอ็น แต่ว่า,าครอบครัวที่เราจะไปเป็นครอบครัวบีอ๋อคือมันอยู่ติดที่เหรอครับอาจารย์ใช่ค่ะเขาก็มีอาณาเขตบ้านของเขาเป็นแบบว่าพื้นที่ของใครของมันชนีแต่ละครอบครัวจะมีพื้นที่หรืออาณาเขตของตัวเองราว2 5 0 0 0 0ตารางเมตร,รหรือประมาณ156ไร่และแน่นอนว่าแต่ละครอบครัวจะรู้จักอาณาเขตบ้านตัวเองเป็นอย่างดีในบางครอบครัวที่มีอาณาเขตทับซ้อนกับเพื่อนบ้าน จึงต้องมีการส่งเสียงรุกไล่กันไปมาเพื่ออ้างสิทธิ์ในพื้นที่ครอบครัวใดล่าถอยไปก่อนอาจหมายถึงการสูญเสียอาณาเขตให้กับเพื่อนบ้านในบริเวณพื้นที่วิจัยนี้จะมีชนีอาศัยอยู่ประมาณ10ครอบครัวและครอบครัวที่เราจะไปเรียนรู้ในวันนี้ก็คือครอบครัวบีสาลการเดินป่าต้องมีหลักการอะไรบ้างครับอาจารย์ถ้าเราเข้าไปดูสัตว์อย่างแรกเลยต้องเดินเงียบ เราก็คุยกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงนี้ฤดูแรงด้วยนะมันก็จะแบบมีใบไม้เวลาเราเข้าไปในพื้นที่ใบไม้มันจะเดินเหยียบแล้วดังมากเลยเราก็ต้องพยายามเบาๆเบาๆดูใช่ดูพื้นแล้วก็เมื่อกี้ชาบอกว่าคนที่จะมาดูชนีต้องขอแข็งขอแข็งไม่ใช่ดื่มเหล้าเก่งไม่ไม่คือการเนื้อเขาต้องแข็งเพราะเราก็เงยหน้าอยู่ตลอดเวลาคอยมองหาชนี ถ้ามองอย่างนี้ไม่เห็นเลย <c oughs> เลยชนีไปเลยอ,อ,ยอยเอูอ่ต้องดูเรือนยอดว่าอยู่บริเวณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะป่ะป่ะ,ะนาไปเลยคะ่ะนำไปเลยครับเจรจาทางนี้นะครับผมไม่เคยมา <c oughs> เกือบไปแล้วครับพระอาะจารย์เมื่อกี้ต้องเอามือจับค้ำกิ่งไม้เนาะถ้าเกิดค้ำต้นนี้ไปเนี่ยเรียบร้อย,ยนะครับแสบมากนะ,นะอันนี้มีหลายคนที่แบบว่าบางคนเขาเขาไม่เคยเดินป่ามาก่อนแล้วลืมสังเกตว่ามันมีกอหวายพวกนี้อยู่ในธรรมชาติเยอะหนามมันเยอะมากครับอาจารย์ใช่แล้วก็คมด้วยนี่คือหนามนะครับาปากเข้าไปนี่ร้องเจ๊กเลยอะ นี่ทำไว้หรอครับไม่ใช่ะอันนี้ต้นไม้มันล้มเลยธรรมชาติมันเป็นพวกวงเดียวกับซินนามอนครับหอมมากเลยครับคล้ายๆมันคือไม้อะไรครับอาจารย์อันนี้เขาเรียกกระเพราต้นต้นกระเพราที่เรากินนี่ไหมม่ไม่เป็นต้นไม้ใหญ่อันาทแ้งแล้วยังมีกลียที่เขามันเป็นวงเดียวกับที่เอาไปทําขนมอะฮะซินนามอนพะโลอะไรเนี้ยอาจารย์ ไม่ห้าวผมหรอกครับกินไม่เธอถ้ามีความสุขคือเอาที่สบายใจอาจารย์ครับอันนี้อะไรครับขี่ช้างขี่ช้างแต่ว่ามันแบบม,มันเก่าแล้วแสดงว่าเขาเดินผ่าน<อ>ตรงนี้นานแล้วอาจจะเป็นประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยได้ครับเ,เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะอยู่ใกล้ๆใช่ไหมใช่มเมื่มอวานอาจารย์เล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดเราเข้าป่าเราเจอช้างเนี่ย อย่าไปทาอะไรอย่าไปพยายามเป็นมิตรกับมันใช่วิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลยนะครับ <c oughs> คือถ้าเห็นแล้วก็ดูทิศทางแล้วก็วิ่งเลยค่ะ <c oughs> เป้าหมายของเราอยู่ที่ชนีไม่ใช่อยู่ที่ช้าง <c oughs> ทางเดินป่าเนะะี่ยค่ะในธรรมชาติที่เราเห็นเส้นทางใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นทางที่ช้างเดินมาก่อน <c oughs> แล้วบางทีนักวิจัยก็ใช้เส้นทางนั้นร่วมกับช้างเหมือนกันเพราะเราก็จะไม่ต้องตัดทางใหม่ อันนี้เป็นดอกยางเสียนเป็นดอกยางเสียนใช่ก,ก็มีกลิ่นหวานๆดมอืออือืมีกลิ่นแบบแล้วเนี่ยอาจารย์เด็ดมาทำรับมันร่วงลงมาแต่ว่าอ,อันนี้ก็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ชนีกิน<อ>ในช่วงนี้กินดอกไม้ใช่เพราะว่าถ้าบางทีผลไม้ไม่พอเขาก็จะกินดอกไม้ด้วยเป็นอาะครับค่ะเราดีอย่างไรแต่คนไม่ควรจะไปกินมันใช่ไหมจริงๆก็กินได้นะ อะไรที่ชนีกินเรากินได้เพราะว่าไม่มีพิษภัยใช่ใช่แต่ถ้าเกิดเราไม่มีอะไรกินห้ามกินชนีใช่ไหมครับ <c oughs> ไม่ห้ามเฮ้ย <c oughs> ี่วจัจานเนี่ยจานฉี่มากเลยเร็วมากที่มันร้องอยู่ใช่ไหม อ๋อค่ะอ๋อหมายถึงขึ้นไปต้นต้นนมช้างอ๋อเงินต้องไปซีอาค่ะได้ค่ะงง้นเดี๋ยวอาจารย์พาอ้อมไปแห่งนี้กันจานแมวหานะไม่เอาเอนะแบบรวกแมวนะจานนะาเลยนะจานวหมากเลยอะไม่เหนื่อยไม่หอบเลยแล้วก็ไม่หยุดเดินเลยนะครับโอเคเดินตามจานต่อไป อันนี้เหมือนเราอยู่ใกล้ขึ้นทุกทีครับนี่เสียงใกลามากน่าจะอยู่น่าจะเกินหน,นึ่งร้อยเมตรจากตรงนี้เลยอาจารย์ครับนี่มันไม่ใช่ทางเดินนะครับเป็นทางเดินสำรวจชนของนักวิจัยแต่ไม่ใช่ทางนักท่องเที่ยวแล้วอันนี้เราเข้ามาในพื้นที่ครอบครัวชนีบีแล้ว<า>ใช่ค,ครับคเราเราได้ยินเสียงมันร้องอยู่เมื่อกี้ไกลๆเราเลยพยายามตามเสียงมาเรางขึ้นทางนี้ใช่ อาทาานี้มีป้ายเลื่อนไหมครับอาจารย์ไม่มีโอเคไปจ้ะฮึบจ้ฮึบจ้า้องน้ำนะครับ ังจะขึ้นมาบนเทลแล้วไปทางซ้ายหรือขวาอ๋อโอเคออ้ได้ยินใช่ไหมโอเคอยู่บนเทลตรงนี้ <Ooh. S 2> อนใกล้แล้วค่ะระยะทางราบแล้วตรงเนี้ย <Okay. S 1> มันอยู่บนสันเขาทำไมเมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงครับมันเหมือนเราจะถึงมันทุกทีทุกทีใช่แต่พอ พอเราเคลื่อนที่ชนีเขาก็เคลื่อนที่ไปด้วยธรรมชาติของชนีเขาหาอาหารตามช่วงเช้าเวลาปกติแล้วค่ะเหมือนกับเขาก็เคลื่อนที่ไปตามต้นไม้ต่างๆด้วยถ้าเขายังกินไม่อิ่มเขาก็จะเคเลื่อนที่หาอาหารไปเรื่อยใช่นอกจากว่าถ้าสายๆเดี๋ยวเขาจะพักเ,เราก็จะมีเวลาพักตาม ช่ทางขวาแต่ว่ามีหลีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นกระหลอกเขาเคลื่อนที่เข้ามาทีนี้อยากรู้จริงครับจย์ว่าชนีเนี่ยคนเปรียบเลยว่ากลายเป็นผ,ผู้หญิงที่ชอบร้องหาผัวไอ้นี่มันชนีนี่จริงๆชนีเขามีพฤติกรรมอย่างไงครับจริงๆก็เป็นสัตว์ที่มีครอบครัวเล็กๆ เหมือนคนนะมีพ่อมีแม่มีลูกวัยต่างๆวัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นหรือวัยหนุ่มสาวในครอบครัวมีความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นเครือญาติมีมีอามีมหลานมีปู่มาอยู่ในครอบครัวด้วยในบางครอบครัวซึ่งตอนนี้เราพยายามจะเก็บข้อมูลเพื่อเพื<ๆ>่อที่เราอาจจะเผยแพร่หรือตีพิมพ์ในอนาคตใช่เพราะบางครอบครัวก็มีแบบปู่ที่แบบว่า ย่าเสียชีวิตไปแล้วแล้วลูกชายก็ให้อยู่ในครอบครัวปู่ก็อยู่กับลูกอยู่กับหลานแล้วก็ช่วยดูแลหลานด้วยเป็นเหมือนครอบครัวคนจีนใหญ่ๆนะมีแบบว่ามีอาอี้อาอ่มซิมอาแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้ไม่ค่อยมีตัวเมียอช่อันี้แม่มันมันมีลูกที่อกป่ะกระโดดนะกระโด เออใช่บ ам บูจริงด้วยไม่มีลูกที่ออกบามบูคือชื่อนิมิตรสาใช่เป็นชื่อที่เราตั้งให้คุกบบีบามบูอ๋อชื่ออาจารย์แค่เห็นไกลๆก็รู้แล้วว่าตัวนี้คือนายบามบูใช่นามสกุลบีบีบีนางสาวบามบูนางสาวบามบูมันยังเป็นลูกชนีตัวเมียที่ยังเป็นเพิ่งเป็นวัยรุ่นนะคะนี่ได้ยินเสียงกระดูกเออดิไม่เป็นไรแล้วนี่อาจารย์จำชื่อได้หมดทุกตัวเลยเหรอครับก็จำจาก ทีแรกเราจําจากพื้นที่อาศัยมันก่อนเรารู้ว่าวันนี้เราจะพาว่านมากรุ๊ปบีแล้วเราก็ดูขนาดอย่างเราสบายชีกุ้มเนี้ยมีห้าตัวเราก็จําได้ว่าอ๋อลูกตัวเล็กไซส์นนไซส์เล็กขนาดเนี้ยสีดําก็เป็นบัมบูเป็นลูกสาววัยรุ่นใช่ประมาณอายุหขวบ7็ดขวบจาจากบ้านมันก่อนวันนี้จะมีอยู่ห้าตัวใช่แล้วก็ดูว่าในในครอบครัวน,นี้มีสีอะไรบ้าง อันนี้ตัวพ่อสีขาวตัวแม่สีดำแล้วก็ลูกสองตัวสีดำแล้วก็ปู่จะมาหลังๆเลยมาที่หลังสีขาวคจะเคลื่อนที่ช้าๆมาต่ำๆบ,บางทีเราก็อาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็ได้แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นแม่เคลื่อนที่ไปก่อนแล้วตามด้วยตัวพ่ออันนั้น<ม>อีกครอบครัวหนึ่งเราิงะถ้าไปตรงนู้นเราจะเห็นตัวปู่สีขาว เจอแลวเจอแล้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 วเเจออเหครับอาจารย์มันจะหลบไปตามที่ลบกๆนี่เสียงอึเสียงอึเนี่อันนี้อึมันพอกินผลไม้เสร็จมันก็ไม่ได้เคี้ยวเม็ดไปด้วย มเมล็ดก,ก็ผ่านลำไส้ออกมาบางชงนิดก็ช่วยทําให้มเมล็ดงอกได้ดีขึ้นช่วยพามันออกไปจากต้นแมน่ก็เนี่เป็นเหตุผลว่าชนีเป็นตัวกระจายเมล็ดที่ดีจริงๆบางทีชนีอื่นลงมาเราก็จะได้ยินเสียงพับย่างเงี่ยครับให้บางทีถ้าก้อนใหญ่ก็ปุ๊บลงมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดแผลครับ แหะมันก็อาจจะแบบว่าผ่านเคยเคยเคยอึลงไปในกระเป๋ากาลังเก็บกําลังระบุชนิดพันธุ์ต้นไม้อยู่แล้วก็เข้าไปนั่งเก็บแล้วอีกตัวหนึ่งมามาใช้ห้องน้ําเดียวกันก็อึดใส่หัวเลยจริงครับเออดีที่มีหมวกอยู่นั่นั่นนมาเป็นแก๊งนะครับหลังจากตื่นนอนในตอนเช้าเหล่าชนีจะเคลื่อนย้ายตัวเอง จากต้นนอนไปยังต้นอาหารก็คือต้นไม้ที่มีลูกไม้สุกนั่นเองซึ่งพวกมันรู้จักต้นไม้ทุกต้นในเขตบ้านและรู้ดีว่าต้นใดจะออกลูกช่วงไหนเวลาไหนเมื่อถึงต้นอาหารแม่และลูกน้อยจะได้สิทธิ์เข้าไปกินก่อนในตำแหน่งบนสุดของยอดไม้จากนั้นลูกๆและพ่อก็จะเข้าไปกินต่อในตำแหน่งที่ต่ำรองลงมาตามลำดำับหากครอบครัวใด มีปู่อาศัยอยู่ด้วยเมื่อทุกตัวได้กินแล้วปู่จึงจะเข้าไปกินเป็นตัวสุดท้ายในตำแหน่งที่อยู่ล่างสุดช่วงเวลาอาหารนี่เองที่ทำให้นักวิจัยสามารถจำแนกสมาชิกในครอบครัวชนีได้ง่ายขึ้นโดยสังเกตจากลำดับและตำแหน่งในการกินอาหารบนเรือนยอดไม้นั่นเองอันนี้เห็นไหมคะสีขาวอันนี้น่าจะเป็นปู่เพราะเขาอยู่กินต่ำกว่า แล้วเขาก็ตามมาหลังใช่หลายๆตัวจะขึ้นไปบนริมยอดสูงไปแล้วเอยน่ารักอ่ะมันนั่งเรียงกันสามตัวครับต้องเบาๆนะมีสี่ตัวมีอลตัวเองไหมน่ารักมากเลย